มาสวัสดี FC ทุกคนนะครับ
เจ๊ไปเจ๊
วันนี้บ่าวนิพนธ์พา
ไปแล้ว
FC มาอัปเดตครับผมร้านทุเรียนคุณเบนซ์นะครับผมพิกัด ตลาด นัดท่าดินแดงนะครับ ร้านคุณเบนซ์ก็จะมาขายวันจันทร์วันพฤหัสวันเสาร์นะครับ3วันนะครับ
เนี่ยขนาดหามยังสีอย่างเงี้ยพี่แล้วคิดภาพมันสุกแบบ
ลูกค้าเยอะนะครับ
สวย ได้พี่มัดปากไว้เลย ไม่ต้องเข้าตู้เย็นก็ได้มัดปากไว้ก็ได้
ใครยังไม่ได้
พี่ลองโอ้เดี๋ยวผมจะลองผมอยากรู้มีคนบอกว่า อย่างเงี้ยลองเอาเข้าไมโครเวฟดูมันจะลงผมก็จริง ผมยังไม่ได้ลองว่าจะลองบ้านไม่มีไมโครเวฟอีก ได้เลย อย่าพี่แล้วนึงนะ เดี๋ยวเอาไว้ข้างหลังก่อน เนื้อพี่กินทั้งนั้นเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ยสวยกันเลยกรอบนอกในเนี่ย เยอะ ไอ้บอยลูกดำข้างหน้านั้นมีลูกค้าไป ลูกดำหน้ามีพอให้ปะ เอาไหมพี่ไอ้เหี้ยสวยๆตรงนั้นนะของมึง ขายไงวะ160ตอนนั้น160ทุกลูกเลยปะเนี่ย ขายอันนี้ไปก่อนก็ได้แยกไว้ก่อนเดี๋ยวแยกก่อนเดี๋ยวแม่งจะ มัวตัว เท่าไหร่พี่สาวบอกพี่ผมยัง799ใช่ไหมโอ้ ไม่รู้สิ4 โล 7มีสวยครับ แล้วก็ พี่กินกรอบนอกหน่อยปะแบบตะเกียมันแข็งไปไหม พอดูได้ปะ มันจะกดไม่ลงหรอกแต่เนื้อมันแห้ง
เนื้อแห้ง
เปลือกบางไปเลยเปลือกกลมเลยเอานี่หมดนี้ปะล่ะ เอานี่หมดนี้ปะเอานี่หมดนี้ปะ ได้ มันกินได้แต่มันจะออกมันนะพี่แต่พวกนี้กำลังสวยเลยอ่ะเอาลูกใหม่กันดีกว่าถ้าพี่ไม่กินกรอบอ่ะเอาลูกใหม่ก็ได้เยอะแยะ
มัน ใช่
นี่ลูกนี้นี่ ลองให้พี่เลยพี่เลือกมาก่อนมาใครยังไม่ได้ เนื้อมันจะแบบเดียวกันเลยนะ พี่อะไรยังพี่หลาน พี่กินไปไหน กินเลย ได้ ได้ได้ได้ บอยเรียงมาใหม่ดิมึงเรียงไปสวยแล้วเลยฝั่งมึงขายเท่าไหร่160กองเลย หนาไม่แก่แล้วเลยข้างหน้ามึงข้างหน้าของใหม่หนามใหม่นั่นเลยนะมึงเอาหนามเก่าดิเออนั่นแหละ หอมแต่มันสวยสายฟูเออพวกนั้นนี่เลย อย่างเงี้ยไปวางบอย พี่ผมเลือกให้ไหม อันนี้ดีกว่า
ใช่ต้องให้พ่อค้าเลือกให้ครับ
พี่เลือกไหมผมเลือก จริงๆมันกรอบนอกนุ่มในมันทานได้นะเวลาทุเรียนสวยก็
อ๋อ
เนี่ยครับ มันจะเดียวกันแหละ เปลือกบาง
<laughs> ระวังนะครับ
เฮ้ยนี่ได้พี่นี่ได้นี่ได้
สองมือสองมือ
นี่สวยเลยอ่ะ ดูดิสวยเลย
เออ
ผมวาง เก็บไป ที่ตอนนี้ผมเลยป่าตอนนี้เลย ขอบคุณครับ โลเก้าโลเก้า พี่ตามตอนนี้เดี๋ยวมาให้ โอ้โหมารอบที่3แล้วเนี่ยพี่ เอาไปเถอะไปสวย รอหน่อยจะไม่ผิดหวังพี่
เดี๋ยวผมสแกน
ได้ครับโอ้ยอย่าไปรับมัน ไปสแกนเหรอ พี่เราสแกนก่อน
โล9ใช่ไหม
ครับ
323นะพี่
ครับพี่ครับ ครับ
ใหญ่ไป ใหญ่ไปแล้ว พี่ดูเรื่องที่หนูเลือกมาตอนแรก
มันจะเปิดฝาส่วนมากมันจะห่าม
ให้ทายนะว่าวันนี้ ใช้คำว่าเป็น ห้ามสองลูกเลยนะ เอาอีก ไปเที่ยวที่หน้า ลำบากก็เนี่ยจะไม่อยู่แล้วดูแลแม่
พี่3 2 3ผมครับ สาว
เรียบร้อย
พอดี
คิวต่อไป
เย็นนะเดี๋ยวแป๊บเดียวแกมารอนานแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆต้องเคลียร์ไปทีละคิว
323
เออ เสียงเหมือนสุกเลยนะ
สุกพี่ แต่มันสุกสวยนะเดี๋ยวดูดิ
อ๋อใช่เนื้อแห้งนะครับ
แต่
ตัว สวยจริงครับผมครับ
ได้พี่พอดีกินเลย
พอดีกิน
ห้าลูก พี่เอาไปปอกเองเหรอหรือว่าปอกเลย
<laughs>
กรอบนอกนุ่มในนี่แบบนี้หรือว่าออกหรือว่าแบบนี้มันมีสองแบบเดี๋ยวแต่ละคนไม่เหมือนกันกรอบนุ่มใน แบบนี้อะดูพอดี
แบบนี้
จัดให้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
พี่ลูกใหญ่ได้ปะ ได้เดี๋ยวให้ดู มาจากไหนพี่ ที่เรามาต่อ อ๋อ การ จำที่ได้ที่ฝนตก
อาทิตย์ที่แล้วฝนตก
บอยปอกของพี่เขาเสร็จช่วยพี่ปอกลูกหน่อยพี่เอา5 ลูกอะ
เจอคิวนี้ก่อนครับ5 ลูก
เสียดายมากเลยพี่แบบ
มีแต่ กรอบกรอบไปใช่ไหมครับ มันยังไม่ลง
เปลือกมันบางด้วย
170 บาทครับฝั่งนี้160
พี่ เฮ้ยบอยช่วยพี่ปอกอันนี้ก่อนบอย บอยพี่เขามานานมากแล้วช่วยพี่ปอกนี้ก่อนเอานี้ไว้ก่อน
ฮะ ยะลา
เนี่ยสองลูกเนี่ยอย่าเพิ่งดูกิโลดิ
ครับ เดี๋ยวยังไม่ดูกิโลครับ
แกมารอนานแล้ว5 โล 2พี่เอาลูกนี้ไปลูกนึงเชื่อผม มันจะแข็งได้ไหมไม่แข็งหรอก
อาจจะ
แบบบางมีแต่เนื้อเลยแข็งเชื่อผมจิ้มไปข้าง เชื่อผม อันนี้5 โล 2ไหมอะ2 ลูก 3 ลูกเชื่อผมถ้าแข็งแล้วมันไม่มาด่า
คิวนี้ 5 ลูกนะครับทุกคน แกบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วมาไม่ได้ครับวิ่งหนีฝนแล้วนะ
เนื้อหนึ่งอะ เวลากรีดไปกดไม่ลงก็มันเหมือนแข็ง
มีอะไรช่วยเปล่า
มีเดี๋ยวพี่
มิ
แล้วช่วยตัวเองไปก่อน
พี่ช่วยไปไกลๆหน่อย
<laughs>
ร้านไข่เจ้าดัง
คัดไข่ใช่ไหม
แกหานะแกขายของ
อ๋อ
นิ่มเลย
ฝั่งนี้106ฝั่งนี้107ครับ
ทำไมลูกนี้ไม่มีคนเอาวะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยวะ
อืม
สวย
ได้ 4จด
มันมีลูกหนึ่งพี่ เมื่อกี้5 โล 3ป่ะ
ใช่
5 โล 2 กับ 4 โล 6เป็นเท่าไหร่พี่บอย
5 โล 2
เท่าไหร่4.6 โล 8พอยัง
เอาอีกลูกหนึ่ง
พี่มันมีลูก หนึ่ง มาเร่งให้ผมบอกแล้วดีนะไม่มาซื้อแหละไปกดตังค์ยังไม่มาเลยชั่วโมงกว่าแล้ว
9 โล 8
นี่พี่ลูกนี้สวยมัน5%ด้วย ดีนะผมยังไม่บอกให้เขา แล้วเร่งซะด้วยนะ
เรียกว่าไปกดตังค์กันเหรอยังไม่มาอีกเหรอ
เห็นนะจำได้ว่าที่เป็นทอมตัวใหญ่
ใช่ใช่
เอาไปเลยพี่ลูกนี้สวย จากข้างล่างอ่ะโอ้ยกรอบนอกในเต็มเลยเนี่ย เอาเดี๋ยวเอาลูกใหม่ให้เลย สวยก็เลยแนะนำให้
ถ้าลูกนั้นถ้าเขาไม่มาที่เอา
พี่เอาไปเลยเชื่อผมเนื้อดีมาก และอันเนี้ย มันเหลือไม่เล่นไง กรอบกว่านี้ดีนะ
ใจเย็นๆครับ <laughs> เจอคิวนี้ครับลูกค้า
วันนี้เขาขาย
อันนี้170 บาทครับฝั่งนี้160นะครับ คิวนี้จัดเต็มครับ5ลูกเลย หยิบ
เออมันสวย มันผมบอกให้นะเนื้อเดียวกันหมดเลยที่ไม่จิ้ม แต่มันต่างกันแค่ ทรงแล้วก็เนื้อของลูก ตะกี้1666แป๊บนึงนะทุกคนให้พี่แกก่อนแกมารอนานแล้วโล 6กับ3 โลพี่จ๋าจ๋า
อันนี้เท่าไหร่นะ
3 โล เนี่ยลูกนี้ไม่เอาเดี๋ยวได้ไป บอย กี่ลูกอยู่ที่เมื่อกี้ลูกวะ
เล็กลูกนึง
ออกไปกี่ลูกแล้ว อันเนี้ย ยกไปยกไป เออ ครับ
เดี๋ยวเคลียร์คิวนี้ก่อน5ลูก
พี่เลือกกันก่อนนะเลือกเลย
เลงไว้ก่อนเลย
เลือกดูก่อน
เลงไว้ก่อนเลงไว้ก่อน
พี่เอา เปลือก โคตรสวย ไม่ลงหรอกแต่เนื้ออย่างดีเนี่ยอย่าไปกลัวแข็งกินกับน้องเลย อะไร อันนี้เหรอ แถมเหรอ เยอะบอยข้างหลังเราข้างหลังพี่เนี่ยเอาเนื้อไปไหนนะบอย นี่พี่โคตรสวยเลยลูกนี้ อย่างเหลือง เนี่ยจะกดแข็งกดแข็งนะแต่ปอกมาเนื้อแห้งๆเลย
อืม
ต่อไป เอาให้เสร็จพี่เอาเสร็จก่อนคนนึง แล้วก็ปลา170ครับ แต่เนื้อสวยนะพี่
<laughs> เบิ้ง ลูกนี้เปลือก
ไม่เอาลูกนี้เสียดาย กวนเลยลูกนิดเดียวเองพี่สาวชิมดิ เขาไม่รู้หรอกกินเลย
<laughs>
ได้ปะ บาง
อ่า
ถ้าคนกินห่ามมาได้กรอบนอกนุ่มในอ่ะแต่ถ้าคนกินแบบว่านิ่มหน่อยอ่ะ ผมว่าเอาลูกใหม่ นิ่มไปหรือแข็งไปถ้าแข็งไปยกมานี่มายกไว้ถ้าแข็งไปเอามานี่ นี่โอเค สองลูก สาม
อันนี้ลูกที่3นะครับ
นี่อยู่บ้านเดียวที่ไปนี่บ้านเดียวกันหมดเลยครับพี่เดี๋ยวเขาฝากซื้อเนี่ย
3 บ้าน
บ้าน
ต้องมาต้องจัดมาร้านนี้
แต่เนื้อพี่เอ้ย
ใช่กรอบนอกนุ่มในนี้เนี่ยกรอบ
เปลือกบาง รอก่อนนะเดี๋ยวจัดให้งามๆทุเรียนมันเนี่ย ทุเรียนมันแก่จัดอะพี่ลงไวเปลือกบาง เจ้าน้องสองคนละมั้งทุเรียน
ใช่ ต้องเปิดสาขา2แล้วล่ะครับ
สาขาสองอยู่บ้าน รอก่อนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยขยับขยาย ทุเรียนมันแบบว่ามันไม่ใช่ว่าใครขายก็ได้นะ ต้องหาคนที่แบบว่า ขายไม่เอาลูกค้าเนี่ยแป๊บเดียวนะขายไม่
ใช่ใช่ใช่
อยู่ไม่ได้หรอก
เสี่ยเบนซ์แกเปลี่ยนให้เลยนะครับ ไม่ธรรมดา
ผมบอกให้แล้วถ้าผมไม่แบบว่า ผมไม่เคลมขายเกี้ยวๆเหมือนคนอื่นนะผมบอกให้ผมเหลือกำไรบานเลย
อ่า
นี่ขายไปตั้งเยอะกำไรน้อยมากปีนี้น้อยที่สุดประวัติศาสตร์เลย
3
นี่อีกลูกครับ
อีกลูกหนึ่ง
ใช่สองลูกนี่
ใช่
ห้าลูกพอดี
จะได้เคลียร์เป็นคิวๆไปนะครับ คิวนี้5ลูกนะครับ5ลูก5ถุง3บ้าน
แม่เอาลูกนี้ไปเลยเนี่ยไอ้2 โล 9เนี่ย ดีนะผมไม่บอกแล้วให้รอ พี่การมันถามนะจำได้เปล่า สี่ลูกแล้ว
4ลูกเหลืออีกลูกหนึ่ง
ทั้งหมดพี่กี่บาทนะ กี่บาทนะหมดโอนมาเลยใช่ป่ะพี่ เท่าไหร่พี่สาว2721 2176โอเคพี่เข้าแล้ว
เรียบร้อย5ลูกครับ สุดจัด ดูคิวต่อไป
ได้
เดี๋ยวต่อคิวเลยนะครับใจเย็นๆ
ได้พี่ดูมองไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมดูให้ทีนึงเลือกไว้ก่อนโอเคเจ๊แป๊บเดียว ได้เลยครับเดี๋ยวเขาบอก ลูก เยี่ยมครับ
เรียบร้อย5ลูก
พี่
แถม <laughs> พิเศษพิเศษ
เอาลูกไหนเอาไปใส่
แกมีแถมด้วยนะสุดยอดครับ ต่อคิวตรงนี้ได้เลยครับเนี่ย เดี๋ยววนมาตรงนี้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวใช่ครับ ฝั่งนี้ปอก แต่ถ้าได้เนื้อแล้วปอกแป๊บเดียว ไม่ต้องห่วง
ไปนะเลย 170 บาทครับพี่
เรียบร้อยครับคิวนี้
ไม่มีเวลาเขียนป้ายเลยอะ หาตัวกว่าจะเขียนป้าย
107 107 107นะครับ
ได้ครับ
เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม